อาวุโสอั้ง ข้าทำตามคำสั่งท่านแล้ว ข้านั่งเฝ้าร่างท่าน3 วัน 3 คืน ข้าต้องโยนท่านลงหน้าผา ข้าจะไม่ยอมให้พวกมารสกปรก ทำลายศพท่าน ขออาวุโสอภัยให้กับข้าด้วย
นายกจะทำไมอ่ะ
มันโยน
โยนลงไปแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
มันไม่ได้สับเลย
ฮะ
วับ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 
ฮะ โอ้
เต็มอิ่มเจ้าหลานชาย
ปืนขึ้นมาหาว
เจ้าเป็นคนที่มีสัจจะดีมากเลยทีเดียวล่ะ
นี่ ท่านอาวุโสนี่ท่าน
เฮ้ยเจ้าหลานชาย